สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดแมวเหมียวเข้าทุกงวดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเรามาเจอกันเลยนะคะ คลิปนี้เรามานำเสนอนะคะ เจ๊นุกนะคะ วี เอส กับลือลั่นสนั่นเมืองเลยนะคะ หวยชนกันเลยตั้งแต่งวดแรกเลยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะว่าลือลั่นสนั่นเมืองกับเจ๊นุกนะคะ หวยรัฐบาลงวดวันที่ สิบหก เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ที่ไหนว่าเด็ดที่ไหนว่าดังเราไปหามาให้ผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ชนตั้งแต่งวดแรกเลยสำนักดังปล่อยชนเจ้าแม่ใบหวยนะคะ เจ๊นุกบารมีมหาเฮงนะคะ ปะทะกับลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ หวยรัฐบาลแนวทางงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หวยออกวันที่ สิบหก เดือน แปด นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลขดังงวดนี้ หวยรัฐบาลนะคะ วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ยังจับตาเลขเด็ดเลขดังนะคะ เลขเด็ดงวดนี้นะคะ หวยไทยจากคนดังอย่างแม่น้ำหนึ่ง เจ๊ฟองเบียร์ เจ๊นุกมหาเฮงนะคะ หรือดุยพลัน หวยเนนน้อยนะคะ หวยเดลินิว หวยไทยรัฐนะคะ เลขเด็ดงวดนี้ นะคะ เราจะหามาให้ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะคะ ให้ติดตามไว้เลยนะคะ แนวทางแทงหวยนะคะ วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก่อนที่เลขจะหมดแผง ทำให้หาซื้อเลขเด็ดเลขมาแรงไม่ได้ ถึงแม้ว่างวดนี้เพิ่งจะเริ่มต้นงวด แต่หลายคนก็เริ่มทยอยปล่อยเลข เด็ดเลขออกมากันไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ เจอเลขที่ถูกใจกันหรือยังคะ แต่ถ้ายังนะคะ รอเลขเด็ดอื่นๆได้ เราเชื่อว่ายังมีอีกหลายเลขนะคะ ที่จับตามอง แต่ก็อย่าจะล่าใจไปนะคะ หากเจอเลขที่ถูกใจต้องรีบตามหาซื้อก่อนเลยนะคะ เลขนั้นก็จะกลายเป็นเลขดังเสียก่อน แต่หากไม่อยากพลาดเลขเด็ดนะคะ อย่าลืมกดติดตามเลขเด็ดไว้เลยนะคะ สำหรับช่องเลขเด็ดแมวเหมียวเข้าทุกงวดนะคะ เราเพิ่ม เราพร้อมเสิร์ฟทุกวันนะคะ สดใหม่แน่นอนเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นงวดกันเลยกับเลขเด็ดชนเจ้าสำนักดังนะคะ งวดนี้เริ่มด้วยสองเลขเด็ดจากสำนักดังปล่อยชนกัน เจ้าแม่ใบหวยเจนุกมหาเฮงนะคะ บารมีมหาเฮงนะคะ กับลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ หวยรัฐบาลหลังจากที่ปล่อยแนวทางสลากกินแบ่งงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ออกมาก่อนหน้านี้เราได้แอบส่อง ตรงตัวสองตัวนะคะ เห็นสองตัวตรงๆสองตัวที่ปล่อยชนกันเรียกกระแสความน่าสนใจของเลขเพิ่มขึ้นไปอีกนะคะ เจ๊นุกมหาเฮงนะคะ กับลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ เจ๊นุกมหาเฮงบารมีมหาเฮงนะคะ ให้ ศูนย์ สาม สาม สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง สอง ห้า สาม ห้า และสามตัวนะคะ ให้ สี่ ศูนย์ สาม นะคะ ระวังอั้นนะคะ เจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ แจกของเด็กแนวทางหวยรัฐบาลนะคะ วันที่ สิบหก เดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ส่วนลือลั่นสนั่นเมืองนะคะ ให้ สี่สาม สี่หก เก้าสาม ห้าสาม แปดหก เก้าหก ห้าหนึ่ง และ ห้าศูนย์ และ ห้าแปด นะคะ มัด มัดรวมกันเลยนะคะ หวยลือลั่นสนั่นเมืองจัดมาให้ สอง ใบรวดเลยนะคะ ส่วนแนวทางหวยรัฐบาลวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด เอ้ย ที่ สิบหก ถึงเดือน แปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ปล่อย สอง ตัวตรงๆที่ชนกันก็จะมี สามห้าห้าสาม แล้วก็ หนึ่งห้าห้าหนึ่ง ที่ชนกันนะคะ ระหว่างลือลั่นสนั่นเมืองกับ เจ๊นุ๊กบารมีมหาเฮงนะคะ เลขที่ตรงกันก็จะมี สามห้าห้าสาม หนึ่งห้าห้าหนึ่ง นะคะ ใครชอบก็หาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะ ก่อนที่จะเป็นเลขอั้นนะคะ เลขดัง เดี๋ยวไปชนกับเลขดังนะคะ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านร่ำรวยกันทั่วหน้า ขอให้มาดั่งตัวที่ใจหวัง ขอให้เงินไหลมาเต็มกำลัง ขอให้ ปังมีแต่สุขพ้นทุกข์เทินสาธุ โชคดีมีตังค์กันทุกคนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ